มอนเดลีซประเทศไทย ส่งทีโก คุกกี้เสืออร่อยโฮก เปิดตัวมาสคอตครั้งแรก พี่เสือจอมป่วน เตรียมเสิร์ฟความสนุกให้กับคนไทยทั่วประเทศ มอนเดลีซ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทย ผู้นำขนมและของว่างระดับโลก เดินหน้าลุยตลาดบิสกิตประเทศไทยต่อเนื่อง ล่าสุดจัดงานเปิดตัวบิสกิตน้องใหม่ ทีโก อย่างเป็นทางการ พร้อม 2 รสชาติ ช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ ครั้งแรกส่งพี่เสือทีโก กับคาแรคเตอร์จอมป่วนที่จะมาสร้างความสุขและโปรโมท active lifestyle ให้กับทุกคน พร้อมดึงวินนี่ ธนวิน และสตางค์กิติภพร่วมสร้างโมเมนต์สุดสนุกและร่วมกิจกรรม Lucky Fans ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
ครับผมก็ดีใจครับดีใจมากก็โหเป็นแบบว่างานยิ่งใหญ่มากเนาะวันนี้แล้วก็สนุกมากกิจกรรมคือแน่นมากครับผมดีใจครับดีใจมากเป็นเกียรติมากก็เป็นงานเปิดตัวสินค้าครั้งแรกของทีโก้ด้วยก็พวกเราวินนี่สตางค์ครับก็
ครับ เป็นเกียรติมาก
ดีใจมากครับผม ผมมากินบ้างแต่วินนี่น่าจะชอบเลย
ผมชอบ ผมชอบ ผมกินเยอะ
วินนี่ ใช่
ช่วงหนึ่งเลยตุ้ยไปเลย
โอ้ยใช่
แต่ช่วงนี้เราผอมแล้วนี่เราผอมแล้ว
ผอมแล้วผอมลงผอมลง
ใช่แต่ว่า คุกกี้นะก็เหมือนว่าเราก็กินกันตลอดนะแบบว่ามันเป็นอาหารที่มันทานง่ายเนาะแบบว่าเป็นของว่างใช่ครับผมก็ มีสองรสด้วยทีโก้ครับผมทั้งของคุณคือช็อกโกแลตใช่ของผมเป็นสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลต
อ่า
โอ้โหยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกใช่น้ำหนักน่าลง
หลายเกมอยู่นะ เป็นไงบ้างฟิตมาหรือเปล่ารู้ไหมว่ามันจะต้องลงสนามขนาดนี้
รู้โอ้โหตั้งแต่แบบว่าส่ง brief มานะบอกว่างานนี้สนุกแน่
เออ
แล้วเราก็โอ้โหเราจะชนะให้ได้เลยสรุปแพ้
เออ
เอาชนะใคร
นะครับ
เอาชนะใครเอาชนะใคร
จะชนะวินนี่ให้ได้เลย
เอ้ยแต่วันนี้ผมชนะว่ะ
เออ
มันไม่ปกติ
เราไม่ยอมเลยเหรอหรือว่าเราไม่แบบว่าแกล้งแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมชนะบ้าง ให้ผมชนะบ้าง
ไม่ก็คือแบบว่า win rate ไง win rate ผมอาจจะนำอยู่นิดนึง
แต่ชนะแล้วสุดท้ายทำไมเหมือนแพ้
นะ
ฮะ
ไปเต้นกับเขาด้วย
ไม่แพ้เอาอยากให้เพื่อนเต้นด้วยเหงา
อ๋อเหงาเหรอเหงาเหงา
เหงา
อันไหนที่เราคิดว่ายากสุดที่แข่ง
ยากสุดเหรอคือเกมที่สองคือที่เอาเสือไปใส่คอกอ่ะอันนั้นอ่ะยากสุดเพราะว่า
ไม่น่าจะยากนะเพราะเราแค่กอดอยู่นี่เอง
เราก็ทำอย่างอื่นด้วย
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามัน
ไม่เนี่ยต้องตอบว่ายาก เพราะกูโดนป่วนเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าเสือแบบว่าเขาเรียกว่าเขากติกาพี่คิวบอกว่ากติกาคือไม่มีกติกาไงใช่เพราะฉะนั้นเราก็เล่นในกติกาอยู่
อ่า อ่า เออ
เดี๋ยว
อ่ะเรายากตรงไหน
เดี๋ยว โอ้โห คือเล่นเอาเหงื่อตกอ่ะ
เออ
เล่นเอาเหงื่อตกอ่ะ เดี๋ยว ทีมผมเอาลูกโป่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวโดนเครื่องดูดฝุ่นเป่าบ้างอ่ะ เดี๋ยวโดนปืนอัดลมยิงบ้างอ่ะ เดี๋ยวโดนเสือป่วนบ้างอ่ะ เออคือพี่เสือทิโก้นี่ energy เยอะมาก
สุดยอด เนจีเยอะมาก
แต่วินนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะยืนให้เขา
เอา
ยืนให้คนอื่นก่อน
ผมยืนหล่อๆครับ
นี่เป็นไงล่ะยืนรอด้วย
ผมยืนหล่อๆอย่างเดียว
แต่ที่เราเล่ามาเหมือนเรา active หมดเลยนะ
เมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยไป
เออ
ก็ยืนหล่อๆแต่ว่าเก็บความเหนื่อยไว้ก็ทั้งเหนื่อยและทั้งยืนหล่อๆ
เออ
อาจจะพูดทำให้งง
อ่ะใช่
เพราะตอนนี้ผมก็งงเหมือนกัน
ครับผมก็ฝากด้วยครับทีโก้ครับผมก็คุกกี้เสืออร่อยโฮกครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวสินค้าเนาะก็มีทั้งหมด2รสชาตินะครับผมหาซื้อง่ายมากเลยก็มีทั้งรสช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ครับผม
ครับผม ครับผมเช่นกันครับฝากด้วยนะครับคุกกี้พี่เสือทิโก้นะครับผมอร่อยโฮอย่างที่สตางค์บอกเลยก็เพิ่ง launch วันนี้วันแรกนะครับผมก็ ผมเป็นเกียรติมากที่ได้มางานเปิดตัวก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นกีฬาสนุกๆแล้วก็มาเจอพี่เสือทิโก้ขอบคุณครับ